สวัสดีค่ะสาว มื้อนี้สิพาไปเลาะทุ่งนาคือเก่าจ้า ป๊าดเบิ่งโอ้ยทางโค้ง <laughs> เกือบแหกโค้งว่าซั่น ปวดข้างทุ่งนาก็เขียวขจีไปนำเขาจ้ะ งามงามเด้อเขาทางนั้นเบิ่งหนทาง อาจจะเป็นทางแดงอยู่เด้พี่น้องแต่ก็ขี่ม่วนอยู่จ้าบ่มีหลุมบ่มีบ่อปานใด ขี่ไปนี่บ่ฮู้ได้ว่านาเพิ่นอยู่หม้องใดนี่ สิไปนาป้าจ้ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่านาอยู่ไส <laughs> ขี่ถามทางเขาไปเรื่อย อ่า สุดท้ายเราก็ฮอดจ้ะป๊าดมาเห็นหน่อไม้เพิ่นละออนซอนคัก โอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ๆเด้ กอเนี่ยมีเป็นสิบเป็นซาวหน่ออะเบิ่งติล่ะถ่ายมาให้เบิ่งป๊าดโถ งามบักคักจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ สวนเขาเจ้าดำนาจ้า มีฮอดบักเขียบอู้มีทุกอย่างค่ะ พู้นหน่วยบักเขียบดกดกจ้ะโอ๊ยมันบ่สุกเนาะเสียดายอยู่เดะ <laughs> ถ้าสุกก็สิลักกินอยู่ดอก <laughs> ป๊าดโถ บรรยากาศดีดีเดะเย็นเย็นจ้ะ ลมพัดแบบอื้อเป็นตานอนวันขนาดเลย นี่บรรยากาศทางข้างมีป่าบักบวบป่ายาง อันนี้ที่ว่างๆนี่เขากำลังปลูกข้าวโพดจ้ะทางนั้นก็เป็นป่ามันโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย เบิ่งติล่ะหนทาง รถก็ผ่านเดะรถใหญ่รถหกล้อรถหยังเข้าได้เบิดจ้ะสะดวกสบายแรง พู้นป่ากอไผ่เถียงนา เถียงนาเพิ่นนี่ใหญ่แรงเป็นตาอยู่แรงจ้ะคันอยู่ใกล้ๆสิไปนอนเล่นอยู่ <laughs> เออเบิ่งติล่ะ พู้นเขาเจ้าดำลกกาอยู่ข้างล่างพู้นค่ะข้าวก็เขียวเขียว เสร็จแล้วเราขึ้นมากินข้าวกินน้ำเนาะป๊าดมื้อนี้เราสิมี ลาบเป็ดจ้ากับแนวป่องแป่งพอมีแรง <laughs> ป๊าดกับข้าวกับน้ำหลายแรงจ้ะแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อ